ผ่าเข่ามาแล้ว 3 ครั้ง ทำยังไงให้กลับมาออกกำลังกาย และเล่นกีฬาได้เหมือนเดิม ย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วค่ะ เป็นเด็กที่ชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอลมากๆเลย ซึ่งทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องมีการกระโดด มีการโดนกระแทกค่ะ ดังนั้นค่ะวันนั้นในระหว่างที่ซ้อมบาสเกตบอลอยู่ค่ะ จังหวะที่กระโดดลอยตัวขึ้นไปสูงมากค่ะ แล้วก็ landing ลงมาที่พื้น หลังจากนั้นฮิมได้ยินเสียงที่หัวเข่ากรึบ แล้วก็ลงไปนั่งเลยค่ะ เจ็บที่หัวเข่ามากๆเลยค่ะ แล้วหัวเข่าเนี่ยก็เกิดอาการบวมค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเรียกว่าอาการเข่าบิดนั่นเองค่ะ มันก็คืออาการที่เท้าเราไปอีกทาง เข่าเราไปอีกทาง ทำให้ตัวหัวเข่าของเรานั้นนะคะ ที่เขามีเส้นเอ็นที่จะทำให้ข้อต่อของเราเนี่ยเกิดความมั่นคง เขาเกิดการฉีกขาดนั่นเองค่ะ อันนั้นค่ะเลยเป็นที่มาที่ฮิมต้องผ่าตัดหัวเข่าในรอบแรกนั่นเองค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดหัวเข่าในรอบแรกค่ะ ผ่านไป 3 เดือน คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปเล่นบาสนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันรุนแรง อย่าไปเล่นกีฬา อย่าเพิ่งกลับไปเล่นบาสเลย ให้แค่เดิน จ็อกกิ้ง หรือแค่ว่ายน้ำเบาๆได้ค่ะ แต่ตอนนั้นค่ะฮิมเข้ามหาลัยค่ะ เป็นกีฬาเฟรชชี่ใช่ไหมคะ ก็อยากเล่นบาสมากเลยค่ะ ไม่ฟังคุณหมอค่ะ ฮิมก็กลับไปเล่นบาสเหมือนเดิมเลยค่ะ แอบคุณหมอเล่น เข่าข้างซ้ายฮิมก็เกิดเส้นเอ็นไขว้หน้าขาดเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เข่าซ้ายก็ขาด เข่าขวาค่ะที่หมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปเล่นอะไรรุนแรง พอกลับไปเล่นค่ะ เอ็นที่คุณหมอซ่อมไว้ให้ค่ะ มันก็เกิดอาการยืดค่ะ ดังนั้นค่ะ พอกลับไปหาคุณหมอรอบนี้ไปสารภาพกับคุณหมอเลยว่าแอบไปเล่นบาสมานะคะ คุณหมอก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ข้างซ้ายก็ต้องผ่าอีกรอบ ข้างขวาที่เคยซ่อมไปแล้ว ก็ต้องผ่าใหม่ซ่อมอีกรอบค่ะ เลยทำให้พิมต้องผ่าครั้งที่2 แล้วก็ครั้งที่3เลยค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกเลยว่าการที่คุณหมอผ่าตัดหัวเข่าให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผ่าเสร็จแล้วมันจะกลับไปได้เลยนะคะ แต่เราต้องมีการดูแลตัวเองค่ะ เราต้องมีการทำกายภาพบำบัด เราต้องมีการฝึกเวทเทรนนิ่งค่ะ เพื่อให้สิ่งที่คุณหมอซ่อมไปให้แล้วเนี่ยมีกล้ามเนื้อทุกอย่างคอย support ทำให้ไม่กลับมาบาดเจ็บอีกค่ะ ทีนี้พอผ่ารอบที่2รอบที่3เสร็จ หิมก็จำที่คุณหมอพูดได้ฝังใจเลยค่ะ เชื่อฟังคุณหมอละ ไม่ดื้อแล้วค่ะ ประจวบกับตอนนั้นเนี่ยค่ะ ได้เข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ ได้เรียนที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ซึ่งที่จุฬาเนี่ยเขามีฟิตเนสของคณะให้ได้เข้าไปเล่นฟรีตลอดเลยค่ะ หิมก็เลยได้มีโอกาสคลุกคลีกับการฝึกเวทเทรนนิ่ง แล้วก็มีความรู้จากการที่ได้เรียนมาด้วย แล้วก็เลยทำให้หิมได้มาเวทเทรนนิ่งอย่างถูกต้องเหมาะสมเหมาะกับตัวเองค่ะ ส่งผลให้หิมสามารถกลับมาเล่นกีฬาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าพิมมีการฝึกเวทเทรนนิ่งยังไงบ้างจึงสามารถทำให้พิมสามารถกลับมาเล่นกีฬาได้ และตอนนี้ก็มาทำอาชีพเทรนเนอร์ด้วย รวมถึงไปเล่นกีฬาที่มันต้องใช้แรงใช้กำลังเยอะมากอย่างเช่น CrossFit แล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติฮอกกี้ด้วย รวมไปถึงได้ไปประกวดบิกินี่โมเดลอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวพิมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่าพิมออกกำลังกายในท่าอะไรบ้าง เพื่อทำให้กล้ามเนื้อหัวเข่าของพิมนั้นกลับมาแข็งแรงขึ้นค่ะ คนที่เจ็บหัวเข่าแน่นอนว่าเราจะต้องฝึกกล้ามเนื้อขาใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรละเลยค่ะก็คือกล้ามเนื้อก้นนั่นเองค่ะ เพราะกล้ามเนื้อก้นเนี่ยเขาก็จะช่วย support นะคะทำให้เรามีความมั่นคงของข้อเข่ามากขึ้นด้วยทำให้เราออกแรงจากขาได้ดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การยืน การนั่งนะคะท่าที่พิมเลือกมานะคะท่าออกก้นเนี่ยเขามีมากมายหลายท่าค่ะ แต่ท่าที่นี้พิมจะยกตัวอย่างท่า glute bridge กับยางยืด mini band ก็จะทำให้เราฝึกกล้ามเนื้อก้นรอบๆทั้งหมด แล้วก็กล้ามเนื้อก้นในมัดด้านข้างด้วยค่ะ หรือรวมไปถึงท่า mini band kickback นะคะ ในท่านี้เนี่ยเราจะได้ฝึกแกนกลางลำตัวไปด้วย แล้วก็ฝึกก้นไปด้วย ใครที่ไม่มียางยืดก็อาจจะฝึกเป็นตัวเปล่าก็ได้เช่นกันค่ะ และท่าต่อมาค่ะคือท่า mini band side step นะคะ เนื่องจากว่าตอนที่พิมเข่าบิดค่ะพิมรู้เลยว่ามันเป็นเพราะว่าหัวเข่าพิมเนี่ยเขาชอบหุบเข้าไปด้านในไม่ตรงกับปลายเท้าค่ะ การฝึกท่านี้มันจะทำให้เข่ากับปลายเท้าของเรานั้นเปิดออกมาได้ตรงกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราได้ฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อก้นด้านข้างที่ช่วยในการกางหัวเข่าค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือท่า squat นั่นเองค่ะ ท่า squat นะพิมจะฝึกเป็น squat ทั้งตัวเปล่า หรือมีน้ำหนัก หรือกับยางยืด mini band ด้วยค่ะ เพื่อที่พิมจะได้เน้นในการฝึกกล้ามเนื้อก้นไปด้วย กล้ามเนื้อหน้าขาไปด้วยนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ การฝึกในเรื่องของท่าที่ต้องใช้ในการทรงตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่า single leg squat ทำกับเก้าอี้ เพื่อให้พิมพ์ฝึกความมั่นคงของแกนกลางลำตัว การออกแรงขาแยกฝั่ง หรือแม้แต่การฝึกท่า step up การก้าวขึ้น การย่อลง ฝึกให้มุมเข่ากับปลายเท้าของเรานั้นมันตรง มันอยู่ในแนวแรงเดียวกัน และได้ฝึกแกนกลางลำตัวในการทรงตัวในการขึ้น ยืน แล้วก็ในการย่อลงด้วยค่ะ รวมไปถึงการฝึกการยืนเฉยๆ อย่างเช่นการ standing leg raise นะคะ จะทำให้พิมได้ฝึกแกนกลางลำตัว ฝึกกล้ามเนื้อขา ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อข้อเท้า และกล้ามเนื้อฝ่าเท้าไปด้วยค่ะ และต่อมาค่ะ ในอีกท่าหนึ่งก็คือท่า airplane ค่ะ ท่านี้พิมจะได้ฝึกในกลุ่มของกล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อหลังขา และกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ที่มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถควบคุมร่างกายให้มี balance ได้ดี ส่งผลให้แนวแรงของหัวเข่าเรา อยู่ในความมั่นคงสมดุล แล้วก็ลดอาการที่จะเกิดการบาดเจ็บได้ด้วยค่ะสำหรับท่าเวทเทรนนิ่งที่พิมพ์ได้หยิบยกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากมายหลายท่ามากค่ะพอเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถปรับท่าให้มันพัฒนาขึ้น ให้มันยากขึ้นไปตามความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เรามีได้ค่ะ ดังนั้นนะคะพิมก็เลยสามารถกลับมาเล่นกีฬาแล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างปกติ เพราะว่าพิมให้ความสำคัญกับการฝึกเวทเทรนนิ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เราฝึกเวทเทรนนิ่งนั้นจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงมากขึ้น ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นไปช่วย support ข้อต่อ ไปช่วย support กระดูกทำให้ข้อต่อของเรานั้นเกิดความมั่นคง มีสมดุล มี balance ที่ดี ทำให้ร่างกายของเรานั้นเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บน้อยลงค่ะหรืออย่างถ้าใครที่เป็นนักกีฬานะคะ การฝึกเวทเทรนนิ่งมันก็จะช่วยส่งเสริม performance สมรรถภาพกีฬาของเรา ให้เราสามารถเล่นกีฬาได้ดีขึ้นด้วย และถ้าใครที่เป็นสวสูงวัย เรายิ่งเสี่ยงต่อการมีมวลกล้ามเนื้อลดน้อยลงอยู่แล้วค่ะ การฝึกเวทเทรนนิ่งนั้นก็จะทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ทำให้เราลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการหกล้ม การตกบันไดไปได้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการฝึกเวทเทรนนิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ